สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยายจ๋ามีโอกาสเจอปลูกผักในกระถาง ในตะกร้า นี่ ยายจ๋าเลยหยิบมาฝากอีกนะคะเพื่อนๆ หยิบมาฝากอีกเทื่อนึง เพราะว่าบางคลิปที่ยายจ๋าลงก็สิเป็นปลูกใส่อันหนานผักหรือว่าดินหั้นนะเพื่อนๆ แต่ไอเดียอันนี้ก็คักคัก เพิ่นปลูกหอม ปลูกผักชี ปลูกทุกอย่างอยู่รวมๆ กันนะคะเพื่อนๆ แต่ก็อาจสิมืดจักหน่อยเพราะเป็นกลางคืนนะเพื่อนๆ นี่ ป๊าด สะออน อันนี้วาซาบิ วาซาบิ วาซาบิอิสาน หรือว่าผักกาดหิน เบิ่งเพื่อนๆ นี่ตะกร้า ใส่ตะกร้า เพิ่นก็มัดใส่กันได้เพื่อนๆ ตะกร้ามัดใส่กัน คักคัก สะออน สะออน นี่ วาซาบิอิสานนะจ๊ะ หรือว่าผักกาดหิน เพิ่นสิมีความเผ็ด แล้วก็มีกลิ่นฉุนๆ นะ บางคนสิบ่มักเลย เบิ่งนี่ผักหอมเพิ่นก็ตัดไปหลายรอบแล้วนี่ นี่ฮอยตัดเพิ่นเพื่อนๆ นี่เพิ่งตัดใหม่ๆ ใส่ก้อยใส่ลาบ โอ้ย เห็นแล้วอยากกิน นี่ คักแท้ๆ คักตรงไอเดียใส่ตะกร้านะเพื่อนๆ มีหยังก็ปลูกใส่แบบเนี้ยนะ มีหยังก็ปลูกใส่ แล้วก็เพิ่นก็หว่านทุกอย่างเลย ผักชี <coughs> หอมเปรย์ หอมใบเลื่อย สะระแหน่ แล้วก็ใบโหระพา เพื่อนๆ เพิ่นก็ซำไว้ติดคักแต่นี่ ในซอยๆ นี่ก็สิในซอกในมุมในหลืบๆ มันก็สิเป็นพวกอันเม็ดผัก ผักกาดขาว ผักกาดเหนียว เพิ่นก็โรยๆ ใส่เพื่อนๆ เลยค่ะ งามงาม เบิ่งดูโห ผักแพว ผักแพว ผักหอมป้อม ผักที่ ผักอายุสั้นน่ะนะเพื่อนๆ กินใส่ลาบใส่ก้อยนะ กินกับลาบกับก้อย ที่สำคัญนี่ ผักหอมนี่คักคัก ผักหอม คักแท้ๆ ไอเดียดี เมือนี่ละยายจ๋าสิไปหาเข่ง นี่ เพิ่นปลูกใส่ มีหยังเพิ่นก็ปลูกใส่อะนะ ห่างๆ แต่อันพวกตะกร้าขาด พวกอิหยังแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ ยายจ๋ามีปุ๋ยหญ้าที่เพิ่นขี้งัวเก่าอะนะ มันด่าง มันขาว แล้วมันน่าจะจืดแล้ว ยายจ๋าคิดว่า เดี๋ยวยายจ๋าสิไปผสมใส่ใบ อัน สิลองไปขวัดเบิ่งข้างคอกไก่พร้อมเพื่อนๆ เห็นไอเดียแล้ว แล้วก็มีเบี้ยผัก เม็ดผัก สิหาสุมกวบไว้หดไว้กินเพื่อนๆ นี่ เห็นไอเดียเพิ่น โอ้ย คัก สะออน สะออนออนซอนเนาะ ฝั่งนี้ก็คือกันนะคะเพื่อนๆ ก็ปลูกอันนี้คือกัน เห็นแล้วก็คัก มันแบบว่ามันปลูกแล้วก็ผลัดเปลี่ยนไปได้หลายอย่างหลายผักนะคะเพื่อนๆงามงามพุ้น
วาซาบิอิสานเด้อ วาซาบิอิสานจ้ะ
สะออน
คือวาซาบิ
มันก็บ่งำกันนะเพื่อนๆ ผักพวกนี้เขามักร่มมักเงาอยู่แล้ว พอผักใบใหญ่เกิดขึ้นเนาะ ผักใบน้อยเพิ่นก็ซ้ำซ้อนขึ้นมาก็พอดีหั้นนะ
อันนี้เพิ่นตัดแล้ว
เพิ่นหว่านห่างๆ เท่าที่ยายจ๋ารื้อเบิ่งนะ ผักหอม สะออน ปลูกใส่ตะกร้า เห็นแล้วก็คัก ตะกร้าใหม่เด้อเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ งาม